องค์กรแห่งสุขภาวัฒนะคือองค์กรที่ให้ความสำคัญกับความที่มีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนและมีสิ่งแวดล้อมที่เอื้ออำนวยที่ดีในการที่จะดูแลสุขภาพครับ คณะแพทยศาสตร์พยาบาลมีนโยบายที่จะขับเคลื่อน เป็นองค์กรแห่งสุขภาวะนี้ ดังนั้นเพื่อให้เกิดการจัดองค์กร ที่ตอบสนองตรงความต้องการผมขอเชิญชวนบุคลากรทุกท่านนักศึกษาทุกท่านที่อยู่ในวิทยาเขต ร่วมแสดงความคิดเห็นในแบบสอบถามของ SiHOW หรือองค์กรแห่งสุขภาวะนี้ ว่าองค์กรแห่งสุขภาพที่ดีในความฝันของท่าน เป็นอย่างไรควรจะมีอะไรเป็นองค์ประกอบควรจะต้องมีกิจกรรมอะไรเป็นสิ่งที่พวกเราฝันถึงนะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาตอบแบบสอบถาม เราจะก้าวไปด้วยกันเพื่อเป็นองค์กรแห่งสุขภาวัฒนะกันครับ